เฮ้
วันนี้นะคะแสนดีมีสุขของเราเป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมจ๊ะทุกคน
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
ปีใหม่ก็ทำอะไรปาร์ตี้สังสรรค์เล่นเกม
ถูกต้อง
วันนี้มีเกมมาให้เล่นจะมีทั้งหมดสามเกมแล้วเราจะค่อยๆเก็บคะแนนกันไป
อื
แต่ว่าผู้แพ้ต้องมีบทลงโทษนะคะเราจะจับผิดสาววายปลอมนะคะ
ม พี่แน่นอน
<laughs> ไม่หรอกไม่ลองแข่งก่อนบทลงโทษก็คือจะให้แบบว่าเออลืมอ่ะทุกคน
ค่ะ <laughs> ไปหาสาววายตัวจริง
อ่ะ
อืม
อ่ะเข้าสิ
เออ ไปหาสาววายตัวจริงมากด subscribe ช่องของเรา
ช่องเราเออ
คือพี่แกมาเขาเหมือนรู้ตัวไงก็เลยก็เลยจำสคริปต์นี้ได้แม่น
ซึ่ง
ว่าคนแพ้จะต้องไปหา
ใช่
ทำอะไร
สาววายตัวจริง
ถูก เหมือนรู้ว่าตัวเองแพ้แน่นอน
เออ
ไปหาสาววายตัวจริงมา
เออ
เอ่อ กด subscribe ช่องของเราจำนวน
กี่คนเดี๋ยวเราจะมาหมุนวงล้อกัน
เอ้ยค่อยดีหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะมาหมุนวงล้อทายเกมผู้แพ้เป็นคนหมุนเลย
โอเค ได้ค่ะ
อ่า โอเคเนาะมาเริ่มกันที่เกมแรกนะคะทุกคน
จ้ะ โอ้ยจะประคุณ
เกมแรกก็คือ
ตื่นเต้น
จะต้องทาย เอ่อนักแสดงในหมวดซีรีส์วายนี่นะครับ
ฮะ
โอ้ย
แต่ละรอบเราจะเรียงเรียงกันไปถามได้คนละหนึ่งคำถามแต่ไม่ใช่
อืม
อืม
ถามชื่อนะต้องถามอะไรที่แบบว่า
เป็นข้อมูล
เออเป็นข้อมูลน่ะเพื่อให้เราจะรู้ให้ได้ว่าคนนั้นคือใคร
อืม ไม่รู้ข้อมูลด้วยทำไงดีวะ <laughs> สู้ตายค่ะ ไป
ไปจ้ะ
อ่าหมวดแรกเป็นพระเอกซีรีส์วายครับ
ค่ะ
อ่าโอเค
พร้อมสู้มาก
พร้อมมาก
อ่ะเราหลับตาก่อนทุกคนเพราะเขาติดทั้งหลับตาก่อนนะคะ
หลับตาก่อน
หลับตาค่ะ
โอเค
เกมชื่อเกมมากับเกมแล้วก็มากับเกม
เรามองของเพื่อนได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ค่ะมาของเพื่อนได้
มองของเพื่อนได้ โอ้ยทุกคนง่ายหมดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ ของของพี่เป็นไงบ้างวะ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
<laughs> ของคนอื่นพี่เดาไม่ถูกสักอย่างสักคนหนึ่งเลยอ่ะ
อ่ะถามก่อนนะ
พี่เริ่มที่พี่มิกคำถามแรกทุกคนจะตอบได้แค่ใช่ไม่ใช่หรือไม่รู้นะตอบได้แค่สาม
อ่าเขาถาม
ใช่ไม่ใช่
คำถามสามคำตอบเท่านั้น
อืมอยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม ไหม
ใช่
โอเค
อยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม ไหม
เอ้ยไม่ใช่เออ่
ไม่ใช่ ไม่ใช
โอเค
แล้วพี่จะถามอะไร
แล้วพี่จะถามอะไร
<laughs>
คำถามนี้ดีนะ
คือ
มันสโคปมันสโคประยะเข้ามา
เออ เออ
เออ ของพี่ก็คือ พี่รู้จักไหม
หรือ
ไม่
อ้า ไม่ ทุกคนคิดดู
ไม่รู้ไม่รู้เอางี้ดีกว่าไม่รู้
เออไม่รู้
ไม่นะบอกว่าไม่แล้วเมื่อกี้ไม่แน่นอนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
ของพี่อิชี่อยู่ จี เอ็ม ที วี หรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่
ไม่
ไม่อยู่จี
เอา
เอ็ม ด้วย
เอาแล้วแหละ
อ่าเป็นคู่ที่ดังใช่ไหม
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่
ถ้าตอบครั้งแรกผิดแล้วคือห้ามตอบอีกเลยถูกปะ
ตอบได้สองครั้งดีกว่า
อ่ะโอเค
อืมอืมค่อยดีหน่อยค่ะ
ตอบได้สามได้ปะ
สองพอสอง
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 พอ
พอ
ไม่อยู่จีเอ็ม
มีสังกัดใช่ไหม
อืม
มีสิ
มีดิ
แน่ใจนะไม่ใช่อิสระนะมีสังกัดนะมีโอเค
อ่ามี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 
ของพี่อยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม ใช่ไหม
ไม่
ไม่
ตายโหงกับปะนาง ไม่ใช่ จี เอ็มเอ็ม
อุ๊ย
แล้วไม่รู้จักอีก
ของฉัน ของฉันไม่อยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม ด้วยเหรอ
ของฉันด้วยอ่ะ
เครียดนะทำเป็นเล่นปะร้องเพลงเพราะใช่ไหม
ไม่รู้
เพราะเพราะ
พี่ไม่รู้
พี่ไม่รู้
ตัดพี่แก้มออกไปเลยค่ะทำตัวไม่เป็นประโยชน์ค่ะ
แต่พี่รู้อย่างเดียวว่า
ตอบ
ไม่ต้อง
หล่อ
ค่ะ
พูด
เอ้ย
เฮ้ยตอบเลยเหรอ
อ่ะตอบครั้งที่หนึ่งครับ
ออฟค่ะ
ผิด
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 ผิดค่ะคุณเหลืออีกหนึ่งโอกาสเท่านั้นนะคะคุณมิตร
เออ
ฉันไม่ตอบหรอก
ถ้าอย่างนั้น
ฉันถามอยู่นั่นแหละ
ถ้างั้น
เป็นคู่ที่น้องนัดชอบใช่ไหม
อ้าวตอบไงวะเนี่ยก็
นัด
อ้าว
ชอบ
ชอบเยอะมาก
ค่ะ
ฉันนัดชอบเยอะมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
อยู่ใน Be On Cloud ใช่ไหม
ไม่ใช
ไม่ใช่ค่ะ
่
โอเค
แสดงซีรีส์ปีนี้ไหมคะ
ปีนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มีทั้งปีนี้และ
ปีนี้เออ
หลายปีที่แล้วก็มี
หลายปีที่แล้วเออ
ตายดูเก่าแก่ค่ำคืนอย่างนี้ พี่จะตอบได้ไหม
ฉันเครียดว่ะ
หนูว่าเครียดอ่ะ
ฉันว่าเครียดน่ะ
ถ้าฉันผิดแล้วฉันเสียหน้าแย่เลยนะมีซีรีส์ปีนี้ไหมคะปีสองพันยี่สิบสอง
ใช่
เอาพี่มิก
ซีรีส์ที่เขาถ่ายถ่ายอยู่บนเขาหรือเปล่าคะ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ละ
ใช่ค่ะ ตันมากในหัวตอนเนี้ย
scope แล้ว
ตันมากในหัวตอนเนี้ย
scope แล้ว
ตันมาก
เริ่ม scope แล้ว scope แล้ว scope แล้ว
พูดตรงๆตันมาก
ทีมงานมีกระจกบ้างไหมคะแถวนี้
อยู่ใน อยู่ในค่าย
เอาแต่ค่ายแล้ว
แล้วคิดไม่ออกอ่ะ
อืม
อันเพราะว่านี่เริ่มมาถามเขาซีรีส์แล้วนะ
อยู่ในค่ายดูมันดิใช่หรือไม่
อืม
เออเดี๋ยวพี่จะถามคำถามนั้น
ก็จะถามว่าอยู่ในค่ายโอ้ยนี่ก็จะให้คู่ก็จะถามค่าย
อยู่ไหมอยู่ไหม
อะไร
อยู่ในค่ายไหน
อยู่ในดูมันดิใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ร้องเพลงเพราะไหม
ก็ก็ไม่เออไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ดีกว่าไม่รู้ เพราะไม่เคยเห็น
ร้องร้องร้อง
ลองอ่ะลองเพราะเพราะอ่ะ
ร้องไหม
พอออกพอออก
ออกจาก จี เอ็มเอ็ม
ใน
ก่อนค่ะตอนนี้
ใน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 ซีรีส์ที่เขาเล่นเนี่ยเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับนักเรียนหรือเปล่า
วันนี้ดีกว่า
ไม่
ไม่ไม่อันนี้พี่พอรู้บ้าง
อ่ะ
ไม่พี่รู้จักคนนี้
แล้ว
อ๋อแสดงว่าเริ่มเก่าแล้วล่ะไม่แก้รู้จัก
Three hours later.
ซีรีส์เนี่ยเป็นวัยนักเรียนใช่หรือไม่
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
อ๋อ
อ่า
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่าไหน
แกงแกงเพื่อนแล้วหนึ่ง
วายปลอมค่ะ
อะไรอ่ะโอเค
ไม่พี่ก็ไม่ได้รู้จักเขามากหรอก ไม่รู้ว่าถามอะไรดีวะ นึกไม่ออกเลยอ่ะไม่ได้เป็นจี
อุ้ยเครียดเหมือนกันนะ
เอ็มเอ็ม แล้ว
อืม
มันน่าเครียดเนาะ
ก็พอร้องเพลงได้บ้าง
เนี่ยเครียดอยู่เลยนะ
คือเขาเป็นคู่เอกเลยใช่ไหมคะ
เขาคู่เอกอยู่แล้วค่ะ
ก็เขาบอกพระเอก
เขาคือพระเอกค่ะ
ทุกคนคือคู่เอกค่ะ
พระเอกเหรอคะ
ใช่เขาคือพระเอกค่ะ
อย่าไปคิดว่าเป็นนายเอกนะคะเขาเป็นพระเอกค่ะ
อ๋ออ๋อพระเอกกลับกลับมาใหม่ก่อน
เออ
พระเอก
สติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของพี่อืมปีหน้าปีหน้าเขาแสดงซีรีส์ไหมคะ
ยังไม่มี
ไม่รู้
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวสิ ซีรีส์เขาถ่ายบนเขาหรือเปล่า
ไม่ถามเหมือนพี่
แต่บนเขา
ไม่
ไม่
ไม่ค่ะ
เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับวิศวะไหม
มีเกี่ยวกับวิศวะ
ใช่
ใช่ ของหนูซีรีส์นักเรียนเนี่ยปีนี้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยพี่จะยังรู้อยู่
ไม่ใช่ เออ
ของพี่เป็นซีรีส์เกี่ยวกับวัยมหาลัยหรือเปล่า
ใช่
เออใช่ใช่
แต่ก็ยังนึกไม่ออกเนาะ
โอ้ยเครียดเหมือนกันเครียดเหมือนกัน
มหา ลัย
ของพี่ชิก็ยากเหมือนกัน
ทุกคนทุกคนผมพูดกับตัวเองนะ
ทุกคนหมกมุ่นกับคำถาม
ถามได้ถามได้ถามได้
ในหัวตัวเอง
ทุกคนรู้จับจ้องอ่ะ
รอรอคำถามรอคำถาม
มหาลัย
ซีรีส์ on ในแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
มีฉากว่ายน้ำใช่ไหมคะ
โอ้โห
โอ้
ไม่ได้ดูอ่ะ
ฉากว่ายน้ำไม่
ไม่
ไม่ใช่
ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ดีกว่า
ไม่มีอ่ะแล้วมีสองซีซั่นไหม
ถามได้คำถามเดียว
ถามได้คำถามเดียว
ลงในแอปพลิเคชันหรือไม่
ใช่
ใช่
อ่ะพี่กัน
ของพี่เป็นมหาลัยคณะวิศวการบินไหมคะ
การบินไม่ใช่
ไม่ใช่
จบแล้วก่อน
ไม่ใช่ค่ะ
อยู่ค่ายวาบิซาบิใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ตัดออก
เขาทำมาสองซีซั่นแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ หนูอยู่วาบิซาบิใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เขาอยู่คณะนิเทศไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อยู่ค่ายเหนือเมฆป่ะคะ Be On Cloud
ไม่ใช่ค่ะ
อุ้ยตัดออกไปสามค่ายแล้วนะเธอคือใครเนี่ย
แล้วหนูก็สงสัยหนูตัดออกไปเยอะเขามีสังกัดจริงเหรอวะ หนูงงมาก
แกมมี่ก็ไม่ใช่วา
ดังค่ะ
ดังด้วยเหรอ
บิก็ไม่ใช่เหนือเมฆก็ไม่ใช่อีกอะ
โอ้ย
ทุกคนต้องทำหน้าสนุก
ไม่ กำลังเครียดกำลังเครียด
ใช
เออจะได้จบเกมซะ
่
โอเคอ่ะ
นี่ขอตอบ
อุ๊ย
อุ้ยจริงเหรอ
อ่ะตอบข้อสอง
เตเตตะวัน
ผิดค่ะ
ผิดค่ะ
เออ
ศูนย์คะแนนไป
ศูนย์คะแนนละ
ส่วนคะแนนเย้
ก่อน นะ
จะได้จบ
คิดไม่ออกจริง
ลงในแอป
แล้วไม่เฉลยฉันก่อนเหรอ
อ๋อ
เออเฉลยเฉลย
โอ้ยพี่
ดูดิดูสิดูสิ
ขอโทษขอโทษ
เอาไง
ดูดิดูดิดูดิ
ดูเลย
มีในใจอยู่แต่แบบเออ
ไอ้ยา
ปัจจุบันมีซีรีส์ on อยู่ใช่หรือไม่
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ค่ะ
ดังมาก
ปัจจุบันมีซีรีส์ on อยู่ไหมคะ
ก็ไม่
ไม่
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 ไม่ด้วยตายเก่าแก่มาก
ก็ไม่เก่านะ
ก็ไม่เก่าเหมือนเพิ่ง
ไม่เก่า
ไม่เก่า
จะจบไป
เออ
เพิ่งจะจบไป
ตอบมาสักคนละคำถามคำตอบเถอะ
ไม่
เครียดจังเลยขอข้ามไปคนอื่นก่อนได้ไหมคะ
ค่ะที่ซีรีส์ที่จบ
อย่าหนูหนู
ได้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 
นะ
ซีรีส์ที่นักเรียนเนี่ยที่จบไปอ่ะนานกว่าสองปีใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
เก่าแล้วเหรอ
เก่าแล้ว
แต่เขาดัง
เก่าแล้วแต่เขาดัง
อืม
โอเค
อ๋อเป็นซีรีส์ที่พี่เคย react กับนัทไหม
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
Oh my god
ใช่จริงๆใช่
เคยเหรอเดี๋ยวตามแป๊บนึง
เล่นใหญ่มากฉันเครียดแล้วนะ
เพิ่งจบเฮ้ยเพิ่งจบไปเลยอ่ะ
ทำไมยากอย่างงี้ฉันไม่อยากตอบผิดฉันอยากไม่อยาก
พี่เคย react กับ
ก็ได้อีกครั้งหนึ่งไงตอบมาก่อนก็ได้
เหมือนบิวเหมือนเครียดอะเหมือนบิวให้เครียดอะว่าแบบมึงต้องตอบถูกได้แล้วนะอย่างเงี้ย
หนูว่านึกภาพออกแล้วแต่จำชื่อเขาไม่ได้อ่ะ
คุณน้องนัดง่ายมากอ่ะ
หนูนึกภาพออกแล้ว
ของหนูง่ายมากเลยเหรอ
จริงๆของนัทควรจะตอบถูก
ใช่
จริง
นานละ
น่าจริง
ปะเนี่ย
คนออกเกมแล้วมันนั่งใบ้อย่างเงี้ย
จริงปะเนี่ย
<laughs> เอ้าก็มีสิทธิ์ใบไง
ของหนูอะหนูนึกภาพออกแล้วแต่หนูจำ
เดี๋ยวพี่ชี้ยังไม่ทันถามเลย
จำชื่อเขาไม่ได้อ่ะ
เออ
ตอบมาเลยอย่าไปกลัว
ดังมากด้วยเหรอ
ข้ามก่อนไหมข้ามพี่ชี้ข้ามก่อนไหม
พี่
ข้ามข้าม
ข้ามนะ
อ่ะ
ข้าม
หนูจะถามปัจจุบันเล่นวายอยู่ใช่หรือไม่หมายถึงยังเล่นซีรีส์วายอยู่ไหม
ไม่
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 โอเค
อ่ามีในใจ
ตอบก่อนตอบก่อน
อ่า
ค่ะ
ลองก่อน
อ่า
ไวนวัด
ไม่ใช่
อ๋อหนูรู้แล้วเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ได้อยู่ช่องนั้นนี่อะไรนะ
ตอบแล้วไม่ใช่เหรอ
มันง่าย
ดังคือทุกคนนะมีกระแสอยู่ตอนนี้
ไม่เหลือครั้งหนึ่งไง
อืม
โอ้โหตอนนี้ด้วยนะ
ไม่งั้นพี่ก็หาไม่เจอ
มีกระแสอยู่ตอนนี้ด้วยเหรอ
เกลียดตัวเองมากเลยอ่ะที่ตอบผิดอ่ะ
อ่ะพี่แก้ม
หนูว่าจำชื่อเขาไม่ได้อ่ะ
ตอบมาก่อนมั่วๆ
คือเขาอ่ะชอบใส่เสื้อช็อป
อืม
แล้วก็ผมจะประมาณนี้ ตัดผมออกประมาณนี้นิดหน่อย
อ่า
ใครอ่ะ
แต่จำชื่อเขาไม่ได้ ตอบถูกได้ไหม
ไม่ได้
ใช่แต่พี่จำชื่อพี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของวายเลยแหละนี่แหละ
ก็ถือว่าไม่ได้
แต่พี่แค่ตอบชื่อเขาไม่ได
ตอบชื่อเรื่องได้ไหม้
ชื่อสำคัญสุด
ชื่อเรื่อง
ตอบชื่อเรื่องอ่ะชื่อเรื่องชื่อเรื่อง
นั่นแหละชื่อเรื่องก็ยังคลับคล้าย ไม่จำชื่อเรื่องไม่ได้ด้วยแต่รู้
อธิบายถูก
จริงอธิบายถูกหมดเลยค่ะเพราะทุกคนก็รู้ว่าหนูจำชื่อเรื่องก็ไม่ค่อยเก่งจำชื่อคนก็ไม่ค่อยได้แต่หนูอะสามารถใช้จินตนาการของหนูได้
น่าสงสา ร
อันนี้อะ
ถ้าไม่รู้ชื่อก็ไม่รู้จริง
เออ
จริงๆแต่รู้เลยว่าต้องเป็นเขาแน่นอน
แสดงว่า คือ
นั่นแหละ เขาชัวร์เลย จริง
ฉันถามต่อแล้ว
อ่า
ของอิชี่เนี่ย
ๆช็อตแรกจำได้เลยเขานอนอยู่บนเตียงแล้วก็จูบกัน
ไปไป
อืม
ของอิชี่เนี่ยมีซิงเกิลเป็นของตัวเองไหม
อันนี้
ซิงเกิลเหรอยังไม่ออกนะไม่มี
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะไม่เคยเห็น
ใช่
หัวหนูตันมากเลยตอนนี้
หนูจำได้ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งหลายรอบอ่ะเพื่อที่จะให้เป็นจริงอ่ะ นั่นแหละ
รู้แล้วอ๋อหนูหนูถามหน่อย
ยายแก้วตอบได้แต่ยายแก้วจำชื่อไม่ได้ก็ลบไปค่ะ
อยู่ อยู่
จริง
ของยายแก้วมันถูกแล้ว
ใช่ฉันจำได้ขี่มอเตอร์ไซค์วนตั้งหลายรอบอ่ะเพื่อให้ความเพื่อให้คำอธิษฐานเป็นจริง
กรรมการไม่ให้ครับไม่รู้ชื่อ
กรรมการไม่ให้ค่ะ
แต่แค่จำชื่อน้องไม่ได้อ่ะก็
ไวปลอมค่ะ
อยู่อยู่ช่องวันใช่หรือไม่
รู้
ไม่ค่ะ
อะไรวะไม่อยู่สักค่ายมีมีค่ายแน่ปะเนี่ย
มี
มี
มีค่ายแน่
มี
ดังด้วย
ๆดังด้วย
ของพี่นี่แหละพี่จำจำได้พี่รู้แล้วว่าเป็นเขาแต่พี่ชื่อจำชื่อพี่ไม่ถามแล้วเพราะว่าพี่รู้แล้วว่าเป็นเขาแต่พี่จำชื่อเขาไม่
อ่ะตอบตอบ
อ่าอีซี่ค่ะ
ได้
ตอบมาสักชื่อลองตอบมาสักชื่อ
ลองตอบแล้วค่ะ
มันไม่อยู่ในหัวเลยพี่เก
อ้อนอ้อนเช็คดิมีสังกัดจริงปะเนี่ยข้อมูลมั่วปะเนี่ย
พี่เกพี่เก
ล่าสุดที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคนนี้
จริงๆค่ะ ตอบชื่อเขาไม่ได้จริงๆแต่รู้ว่าเขาอยู่ในใจเสมอแล้วเพราะว่าจำชื่อเขาได้
ตาใครเลย
ไตชี่ค่ะไต
ที่
วนไป
ชี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วครับหมด
เรื่อย
งอแง
หมด airtime แล้วครับหมด airtime แล้ว
อิชี่ตอบค่ะ
โอ้โห ยากจังเลยอ่ะ
อ่าอิชี่ยากจริง
ไอซีก่อนถามเลยครับ
ยากตรงที่มันแบบค่ายไหนก็ออกไม่อยู่
ถามเนื้อเรื่องถามอะไรก็ได้
ถามมา
โอ้ยไม่มีคนละค่ายโอ้ยคิดแต่เรื่องตัวเองโทษทีค่ะ อะไรนะตาใคร ตาใครนะจ๊ะ
เนื้อเรื่องเกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับนักเรียนเนาะของอินที่ถามไปแล้ว
ตอบ
โอ้โห ถามอาชีพได้ไหมในเรื่องเขาอะ
ถามมาสิ
ลองสุ่มอาชีพดู
เป็นหมอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไปไม่ถูกแล้วหนูอะ
อืม
งงจัง
ผิดเถอะ
ทำไมมีแต่คนบอกดังวะ แต่ว่าไม่อยู่สักค่าย ดังยังไงไม่อยู่สักค่ายงงมาก
<laughs>
มีค่ายอะไรยังไม่ได้ถามมาไง
ของพี่จะตอบยังไงอ่ะ
<laughs> อยู่นิ่งๆไปก่อนแก้ม
แสดงว่า
พี่รู้
ถูกด้วยแหละจะบอกให้
ใช่หนูก็จำหนูนึกภาพออกแล้ว
เออ
นึกชื่อเร็วนึกชื่อ
ไม่ได้นึกไม่ออก
เออ โอ้โหอ่ะต้องตอบนะถ้าไม่ตอบคือเกมไม่จบนะเมื่อกี้แค่อ่าตาใครตอบถามคำถามนะคะ
หนูถามไปแล้วตาตา
ตาพี่แก้มพี่แก้มจะถามไหมคะ
จะถามอะไรไหมคะ
ไม่ถามรู้แล้วว่าเป็นใคร
โอเคค่ะอีชี่ค่ะ
ชื่อเขาเป็นตัวเลขหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อุ้ยใกล้เคียง
อุ้ยใกล้เคียงอุ้ยใกล้เคียง
ใกล้แล้วใกล้ใกล้เคียง
นุนัทค่ะ
ชื่อเขามีหนึ่งพยางค์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ว้าว
ชื่อเขามีหนึ่งพยางค์ใช่หรือไม่
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชื่อเขามีหนึ่งพยางค์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เครียด
ชื่อเขามีสองพยางค์ใช่หรือไม่ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
หนึ่งพยางค์เหรอ
คงไม่ใช่พี่ เขาจะเรียกคนนั้นว่าอะไรวะเขาเรียก
ผ่านค่ะ
พี่เตเหรอไม่ใช่เต
โอ้
ไม่ได้อยู่จีเมม
ถามค่ะ
ไม่อยู่จีเมม
ยากเนาะ
ใช่ไม่ใช่เตแต่จำชื่อเขาไม่ได้
อิชิค่ะ
ขอข้ามก่อนได้ไหมคะ
ค่ะ
นัดเคย react วุ่นเรื่องวายคู่เขาใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ
ไม่
ไม่เคยเห็นนะ
เคยค่ะ
เคยเหรอออสออนว่า
โอเค
เคยเหรอ
เคยก็เคยไม่แก้มก็ยังไงก็ตอบชื่อไม่ได้อยู่ดีแก้มรู้ว่าเป็นใคร
อิชิค่ะ
ร้องเพลงเพราะชื่อชื่อมีหนึ่งพยางค์ชื่อไม่ได้เป็นตัวเลขใช่ไหมเมื่อกี้เราชื่อไม่ได้เป็นตัวเลขมีกระแสตอนนี้ด้วยเหรอน้องมอสไหมขอตอบน้อง
อืม
มอ
มอสที่เล่นเรื่องมังกรกินใหญ่ไหมคะ
ผิดค่ะ
ฉันเหลือหนึ่งโอกาส
ชื่อเขามีตอเต่าใช่หรือไม่
ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเล่นอย่างนี้เลยด้วย
<laughs> เดาไปก่อน
ชื่อเขามีจอจานไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ชื่อเขามีออ่างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ถามอะไรก็ได้ถามไปแล้ว
นึกไม่ออกแป๊บหนึ่ง ชื่อเขามีกอไก่ใช่หรือไม่
มี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายมาก
ชื่อเขามีฟอร์ฟันไหมคะ
ไม่มีค่ะ อิชิค่ะไตชีตอบไปเลย
อีชีต้อง ตอบเลยเนาะ
เออข้อมูลเขาเยอะเลยนะ ข้อมูลเขาเยอะสุดนะอิชิ
เก็บข้อมูลอยู่ตอนนี้แต่ว่าโอ้โห
ข้อมูลกว้างมาก
สรุปว่าพี่รู้อยู่คนเดียวตอนนี้
แต่ตอบไม่ได้ก็
ใช่
พี่ตอบชื่อไม่ได้
ถือว่าเป็นศูนย์ค่ะ
เออแสดงว่าปลอมสุดนะคะ
พี่วิเคราะห์ได้อยู่คนเดียวตอนนี้ไม่น่าเชื่อว่าพี่จะเก่งขนาดนี้
ถ้าหนูรู้ขนาดนี้หนูตอบได้แล้ว หนูบอกให้ถ้าหนูรู้
เออ
เออ
เยอะขนาดเนี้ย
เพราะพี่อะยอมรับตัวเองว่าพี่ไม่ค่อยรู้ชื่อ เพราะพี่ไม่ค่อยรู้ชื่อกับรู้สี
อิชี่ถามไหมคะ
ขอประมวลความคิดสักครู่นะคะคุณผู้ชม
ขอผ่านค่ะ
กอไก่คือตัวพยัญชนะแรกของชื่อใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
หนูผ่านค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โอ้ชื่อเขามีมอม้าไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ซีรีส์ปัจจุบันที่เขาเล่นเป็นชายหญิงใช่หรือไม่
เขาไม่มีเลย
ไม่มีซีรีส์เลย
ไม่มีซีรีส์
ไม่ยังไม่เล่นด้วย
ไม่เล่นด้วย
นั้นตอบได้อยู่แล้วเชื่อพี่ดิ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะในหัวตันมากเลย
พี่ตอบได้แต่พี่จำ
สรุป สรุปคือคนตอบได้คือตกรอบหมดยายแก้มได้ที่หนึ่งเพราะว่ายายแก้มไม่ยอมตอบใครเลย
พี่แก้มบัดเดาสักชื่อได้ไหมให้มันเสมอกันหนึ่งหนึ่งหน่อย
เออ
ตอบถูกคนแรกก็ได้สามไง
พี่ไม่เดา
เออ
โอเค
พี่ก็ตอบไม่ได้ได้ศูนย์อยู่ดี
ค่ะ
มันไม่มีชื่อเขาอยู่ในหัวพี่เลย
ถ้าสองคนนี้ตอบผิดคือแก้มก็ไม่ได้แล้วนะ
ใช่
เออ
ไม่เป็นไร
ก็คือกติกาตอนนี้ก็คือแก้มไม่ได้แล้วนะ
แค่ภูมิใจในตัวเองก็พอ
ไม่ใช่ จี เอ็ม เอ็ม ไม่ใช่วาบีไม่ใช่ Be On Cloud ไม่ใช่มิวด้วย
โอ้ยรู้แล้วเอ้ยไม่ใช่อีกก็ กอไก่ไม่ใช่ตัวนำหน้า
ไม่ใช่ช่องสามด้วยเหรอ
อืม
ตกลงมันอยู่เล่นอยู่ช่องไหนบ้างเนี่ย
ค่ายหนูเนี่ยมันอยู่ช่องไหนกันแน่วะหนูว่าหนูจะพูดหมดค่ายแล้วนะ
มีมีอยู่ค่ายเดียวที่หนูไม่ได้พูด แต่หนูหนูคิดว่าหนูพูด
หนูพูดแล้วแต่ทุกคนน่ะ สับสนหรือเปล่า
ไม่สับสน
หรอ
อุ้ยฉันไม่อยากใบ้คำฉันไม่อยากถามคำถามนี้ฉันถามเดี๋ยวยายนัทรู้ฉันไม่ถาม
อ่าถามนี่ใช่ไหม
ถ้าฉันถามชื่อค่ายเนี้ยยายนัทรู้คำตอบเลย
ไม่มีใครใบ้ฉันเลยเหรอ
พี่ที่ถามมาเดี๋ยวหนูจะ
อ่าพี่พี่ยอมละ
อ่ะ
ของพี่เนี่ยอยู่ค่ายนาดาวมาก่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ตกลงฉันใบ้เธอหรือฉันหาคำตอบตัวเองเนี่ยยายนัท
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ถามคำถามเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันต้องนึกชื่ออะไร
จะบอกว่าอันนี้
เนาะฉันบีบสุดๆแล้วเนี่ย
เออ
พี่ให้นัดเลยรอบนี้อะ
เออ สุดๆเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
หนูข้ามไปก่อนอะหนูคิดไม่ออกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่ก็ไม่ได้
พี่แก้มก็ช่วยอะไรไม่ได้
เพราะว่าพี่รู้หมดทุกอย่างแล้วตอนนี้ แค่ไม่รู้ชื่อ
สรุปคนที่ใบ้ก็คือนี่
อยู่แอป
รู้แล้วโอเค
ไม่มีเงินรางวัลให้นะ
อ่ะไหนไหนพี่ดิ
เฮ้ย
หนูตอบ
ตอบเลย
บิลกิน
ถูกต้อง
บิลกินมีสังกัดอยู่ค่ายไหนเนี่ยเขาอยู่กับพี่ไอ้นี่ใช่ไหม
เขา
อ๋อเขาอยู่บริษัทตัวเอง
เออ
บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์นี่ไง
My God
เหลือแต่พี่นี่แหละ
หนูไม่รู้จะใบพี่แก้มยังไง
อ่ามาได้สามคะแนนครับ
โอ้ my god
พี่สิค่ะ
ตอนนี้ชิงกันระหว่างสองคะแนนกับหนึ่งคะแนนใช่ไหม
ไม่ไม่สองคะแนนและศูนย์คะแนน
ฉันตอบไม่ได้
พี่ชีดังมาก ดัง
พี่ชี้ดังดังดังจริง
ดังจริงๆ
เอาใบแต่คนนู้น
เอาก็
ก็นี่รู้แล้วถ้าไม่อยากได้คำใบ้ไง
ฉันอยากได้ทำไมฉันไม่อยากได้
เอาก็ถามสิ
เธอก็ถามพยัญชนะถามอะไรไปสิ
พี่ถ้างั้นเราตอบนอกเหนือจากใช่ไม่ใช่ไหมให้ยิง
ก็เออยิงคำถามมา
แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรอธิบายอะไรมากกว่านั้น
ซีรีส์เขา
อุ้ย
ยัง
เกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
เป็น
วิศวะก็มีเนาะ
วิศวะด้วยทำงานด้วย
วิศวะทำด้วยอืมแล้วเขาก็คลั่งรักด้วย
เออมีหลายคู่ด้วยในเรื่อง
เดี๋ยวพี่จะถามบ้าง
มีหลายคู่คลั่งรักด้วย
เดี๋ยวพี่จะถามบ้างแล้ว
อ่ะ
เล่นชายหญิงด้วยเขามีอยู่คู่เดียว
รู้แล้ว
มีเลย have a moment
รู้แล้วแต่จำชื่อเขาไม่ได้
ชื่อแปลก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 ๆพี่แก้ม
จีนจีน
เรียกไม่ค่อยถูก
จีนจีน
เอางี้เดี๋ยวพี่มิกใบให้พี่แก้ม หนูใบให้พีชี่ใบไปเรื่อยๆจนกว่าใครจะตอบถูก
อ่า
คนนั้นได้ไปสอง
อืม
พี่มิก
คะแนน อ่ะพี่มิกพูดก่อนอ่ะ
จีนจีนเอายงยังเอา เอายงยอง
เออ
ชื่อชื่อเป็นภาษาจีน
เออเป็นจีนเรียนวิศวะ
ที่รู้หนูรู้หนูนั่นแหละหนูรู้แต่ว่าเอาแค่ชื่อใบคำว่าชื่อมาว่า
เออ ก็อยู่อ่ะ
เมื่อกี้ชี้ตอบได้ยัง
ยัง
ยังแต่หนูให้พี่มิกใบพี่แก้มก่อนแล้วเดี๋ยวจะใบพี่ชี่ต่อ
เอียง
อ่ะหนูจะใบพี่ชี่แล้วนะ
อ๋อนี่ใบแล้วเนี่ย
อ่ะ
ใบชื่อเลยเนี่ย
อันนั้นเป็นชื่อจริงๆใช่ไหม อันนี้คู่เขามีร้องเพลงจีน
อ๋อ
อันนี้ใบใบเลยนะ
จีนจีน
เออ
อ่าใบอินชีบ้าง
จีนจีนเอ้ย
คู่เขาร้องเพลงจีน
อืม
ของเขาอ่ะของหนูอะขึ้นต้นด้วยจอจานไหม
เพิ่งปล่อยไม่นานเพิ่งปล่อยไม่ไม่มีจ่อจานพี่แก้ม
ก็ไม่ใช ก็ฟังสิว่างาน
อะไรอ่ะ
ชื่อเขาขึ้นต้นด้วยตัว Z ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอบค่ะ
ขึ้นต้นด้วยออ่างไหมคะ
คุณซีพฤกษ์ค่ะ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ไปแล้วฉันไม่ตอบแล้วก็ได้เอาศูนย์ก็ได้
ออ่างเป็นชื่อจริงค่ะ
ขึ้นต้นด้วยออ่าง
ออ่างเป็นชื่อจริงค่ะ
คู่ คู่เขาชื่อวออะอะไร
เออ
ใช่
คือวอ อะไรวอ
อะไรวอ
บอกกับไอ้ใช่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรวอ
อันนี้คือ
อะไรวอ
อะไรสระอีอะ
จะตอบ อันนี้คือจะตอบเพื่อให้ได้ศูนย์
มีสระอี
อะไรสระอีอะของเขาสระอีอะ
คะแนนใช่ไหมคะ
เออไอ้งาน
อินเอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
สระอีอะ
ไอ้งาน ไอ้งาน
ไปมันไม่ได้
ไอ้ง
เดี๋ยว
ยิน
าน
ยิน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 
ยิน จะบ้า
ยินได้มายินใช่ไหมยินวอ
เออศูนย์คะแนน
สุดกันเลย
เอาทำไมได้ศูนย์อ่ะ
ก็เมื่อกี้หนูพูดหยินแล้วพี่แก้มตอบหยินน่ะ
อืม
พี่แก้มคะ
ศูนย์คะแนน
งานนี่ไม่ได้เหรอคะ
อ่ะให้หนึ่งคะแนนไหมให้หนึ่งคะแนนไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้อ่ะ
คะแนน
ศูนย์
ศูนย์
อุตส่าห์ตอบได้ทุกอย่างแล้ว
โอ้อะไรตอบได้คะ
ที่สองแก้มศูนย์
นัดสาม
นัทสามแล้วก็มิกศูนย์ครับ
โอเค
เย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะบอกว่าโอมอ่ะก็อยู่ใน
้
list
หนูว่ารู้แบบ
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าพี่มิกจะถามไปในเชิงว่า
แล้วทำไมฉันไม่ถามตามเธอว่าชื่อค่ายอ่ะ
พอเนี่ย scope มา พอ scope มาไม่ใช่ออฟกันใช่ป่ะก็ scope มาปาเตชิน
ตาย อุตส่าห์ไปตามซีพฤกษ์มาตั้งหลายงานไม่น่า
แล้วก็
เนาะ
ช้าเลย
ฉันก็ภูมิใจตัวเอง
ไม่แต่พอถึงเวลาจริงมันตันหนูว่ามัน
หนูนิวลูก
อืม
ตันด้วยคำถามด้วยว่าเราจะถามอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่มีพี่มีนั่งดีๆพี่มี
มันไม่
แล้วทำไมฉันไม่ถามตามเธอว่ามันอยู่ค่ายดูมันดีหรือเปล่าก็จบไปแล้ว
ยิน
แล้วหนูเก่งมากกลัวพี่ชี่จะถาม แล้วแบบเหมือนลืมไปอะว่าตัวเองยังไม่ได้ถามดูมันดีอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบเก่งมาก
แล้วแล้วอันต่อไปคือนายเอกใช่ไหม
นายเอกครับ
ยากอะนายเอกอะ
นายเอก
นายเอกมันเยอะ
เอออยู่ช่องสามใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
พี่ต่อค่ะ จี เอ็ม เอ็ม ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เอาอีกแล้ว
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ใช่ เล่นซีรีส์บนเขาเหรอใช่ไหม
ไม่รู้
เป็นเส้นเล่นที่บนเขาขอตอบว่าไม่รู้แล้วกัน
ไม่รู้ ไม่มั่นใจ
ถ้าไม่ใช่ จี เอ็มเอ็มพี่
เหมือนแกง
พี่ต้องลบทุกอย่างใหม่
เหมือนแกง
อยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ใช่หรือไม่
อืม จี เอ็ม เอ็ม เหรอ
อืม
อยู่ค่ะ
ก็อยู่นะ
นายเอกนะครับนาย
ของพี่
นายเอกนายเอก
ของพี่เล่นซีรีส์บูไหมคะ
บูค่ะ
บู
อ่ามาแล้วจ้ะ
เห็นไหมบอกเราง่าย
อยู่อยู่วาบีหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
น้องมิกนิทานพันดาวค่ะ
ถูกครับ
โอ๊ย
ฉันอุตส่าห์เรียกไม่ตอบบนเขาแล้วนะ
อะไรวะ
เห็นไหมตีตื้นเลยนะเมื่อกี้จากศูนย์คะแนนเพิ่มมาเลยนะรอบนี้นะ
เฮ้ย
คู่จิ้นเขาชื่อไบร์ทใช่หรือไม่
ไม่รู้ค่ะ
ทุกคนดูเลิกลักนะคะทุกคนดูเลิกลักนะคะ
พี่ ของพี่เอ่อของพี่พี่รีแอคเพิ่งจบไปไหมคะ
ก็ใช่ค่ะ
อาโปค่ะ
เอากูศูนย์คะแนนเฉยเลยเหรอ
ให้พี่ชี่ถามก่อน
โอ้โหแววตา แววตา ต้องชิงตอบเท่านั้นเผื่อ
นะพี่ขอโทษนะ
ไม่ไม่ไม่เอาเลย
ถูก ต้องชิงตอบเท่านั้นเผื่อถูก
นะพี่ขอโทษนะเมื่อกี้
เพื่อถูก
กัฟคณาวุฒิค่ะ
พี่
ผิดค่ะ
วินเมธวินค่ะ
อยากรู้ได้ไงอะ
ก็
ก็
พี่แก
แหม
ลางสังหรณ์มันบอก
ชัดขนาดนี้
ก็คู่จิ้นไบร์ทแล้วบอกไม่รู้ ห้ามตอบโกหกถึง
รอบเกมนี้รอบนี้จบเร็วมากเลย
ขอบคุณค่ะเลขสองค่ะ
ไม่คือถ้าเอาอันเนี้ยมาตอบได้แน่นอน
ไอ้ที่ลองถามลองถามเพิ่มเสร็จตอบได้
ไม่รู้เลยค่ะ
จีเอ็ม
ของพี่ชื่อยาก
แก้มไม่รู้จักค่ะ
อันนี้ยากอันนี้ยาก
จี เอ็มไม่ใช่เหรอวาบิไม่ใช่เหรอ
ไม่ยาก
แก้มไม่รู้จักด้วย
อันนี้หนูไม่ชัวร์แต่หนูว่าเขาน่าจะ
เล่นเป็นผู้กำกับ
เขาอิสระปะนักเขียน
เออนักเขียน เราชอบคนนี้มากเราน่ารักมากฮึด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 
ดีใจจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรศูนย์คะแนน
น้อยน้อยเขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นซีรีส์ได้น้อยมาก
ถูกคะแนนอยู่แล้วไง
อืม
น้อยเรื่องแล้วก็ไม่ค่อยออกตัวออกงานเยอะอะไรเงี้ย
แต่ว่าล่าสุดเหมือนเขาประกาศอยู่ว่าคู่เขาจะกลับมามีซีรีส์อีก
อืม
ในรายการวิทยุรายการหนึ่ง
วิทยุเหรอ
สถานี
<laughs>
อี เอฟ เอ็ม อี เอฟ เอ็ม
คู่เขาจะกลับมามีเหรอ
อืม
กูยากแล้วถ้าฉันเล่นทำไมเนี่ยฉันตกรอบแล้วเนี่ยเขาตอบถูกกันไปหมดแล้วเนี่ย
เฉลยเลยเฉลยเลย
พี่ชี่ลองดูแต่มันยากอันเนี้ย
อ่าเฉลยเลยอัพค่ะ
มาเฉลยดูค่ะ
โอ้โหอาร์ฟเหรอ
โอ้ยรูปน่า
อืม
ยากนะทีรอบทีรอบเมื่อกี้ฉัน
รัก
โอ๊ย
ฉันนึกถึงก้าวตลอดเลยนะรอบเมื่อกี้คราวนี้อัพมายังไง
ดูไม่เป็นอโปเลยอะ
น่ารัก
อโปฉันต้องถอดเสื้อมาสิ
ลูกน่ารัก
แต่รูปดีมากถูกรูปเลยนะฮะ
เออดีงามอ่ะ
จริง
ดีใจยังเลยตอบมาโปได้
คือแค่เห็นชื่อหนูก็รู้แล้วว่าพี่แก้มตอบได้แน่นอนเพราะยังไงเขาต้องถามเรื่องมาเฟีย
ขออัปเดตขออัปเดตคะแนนหน่อยได้ไหมคะ
เขาบอกว่าไม่ใช่ จี เอ็ม เอ็ม พี่รู้เลย
ลางสังหรณ์บอกเลย
ขออัปเดตคะแนนตอนนี้ค่ะคะแนนรวมเท่าไหร่แล้วคะ
สามค่ะ
อิชิสอง
สี่ค่ะ
สองค่ะ
อีชีก็ยังสองเหมือนเดิม
เท่ากัน พี่ก็แพ้อยู่ดีแหละเดี๋ยวต่อไปเป็นอะไรนะคะ
ต่อไปเป็นคู่จิ้นครับ
ทำไมกูไม่ได้จีบเองสักรอบเลยอะ
ร้อนๆเลยเหรอ หนูไม่ได้ดูแน่เลยค่ะ
ฉันไม่แพ้แล้วค่ะ
แป๊บนึง
พอคำนี้มาคำนู้นหายพอคำนี้มาคำนู้นหายพอคำนู้นหายคำนี้มา
ปิดอยู่ที่ริมฝีปาก
อันนี้มันเห็นพี่แก้มเพิ่งสัมภาษณ์ไป
ใช่เธอเพิ่งถ่ายรูปคู่เขา
ใช่ พี่มิกคิด
อย่าเพิ่งกดดันสิ
ดีใจด้วย